ใครที่กำลังมองหานะครับรถยนต์ขนาดกลางที่ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดความสะดวกนะครับห้องโดยสารกว้างๆนั่งสบายๆนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์การการใช้งานในเมืองคล่องตัวหรือว่าเดินทางไกลก็ได้นะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นภายในสภาพกิ๊บๆเลยนะครับกับเจ้าตัว Almera พัน Turbo หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะครับเทียบกับราคาและสภาพอายุการใช้งานตัวรถถือว่าคุ้มมากคันนี้เพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันสามร้อย บาทนะครับก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับผมสนใจนะครับไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับผมใครที่กำลังมองหานะครับรถยนต์ขนาดเล็กกลางนะครับที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดความสะดวกสบายนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับผม คันนี้ผมมาแนะนำนะครับเป็นเจ้าตัว Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ ตัวพันเทอร์โบนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์การใช้งานแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาก็สุดคุ้มนะครับเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานะครับถือว่าถูกมากนะครับผมใครที่กำลังมองหารถคุณภาพดีนะครับไมล์น้อยๆไว้ใช้งานนะครับเป็นตัวเริ่มต้นคันนี้แนะนำเลยนะครับผมได้เป็นสีเทาดำสีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับผม ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟฮาโลเจนใสๆแบบนี้เลยนะครับไฟแท้เดิมโรงงานสภาพ นะภายนอกเนี่ยสวยงามมากๆเหลี่ยมสันผิวพรรณคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับผม ไฟหน้าสภาพสวยใสทั้งสองดวงนะครับผมนี่ครับผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆรับประกันโครงสร้างเกรด เอ นะครับไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับผมดีไซน์ก็ทันสมัยนะครับดีไซน์ทันสมัยนะครับดูโฉบเฉี่ยวนะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับทำงานร่วมกับตัวเทอร์โบนะครับแต่ว่าให้สมรรถนะที่เพียงพอมากนะครับเหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับผมหรือว่าเดินทางไกลๆก็ได้นะครับผมนี่ครับตัวรถสวยงามมากๆล้อแม็กของเดิมโรงงานนะเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นะฮะยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าผมเช็คแล้วเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวผมพายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่เปลี่ยนให้นะครับผมมีไฟเลี้ยวด้านแก้มให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับผมนี่ครับผิวพรรณเหลี่ยมสันคมๆสวยๆเลยนะครับเป็นสีเทาดำสีนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างจะดูทันสมัยนะครับได้เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้เลยนะครับก็ดูทันสมัยนะเพดานนะครับไม่มีการกลับสีมาหรือว่ามีการพลิกคว่ำใดๆมานะครับผม สำหรับภายในนะครับภายในได้เป็นเบาะแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนัง นะครับเบาะคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับผม นะครับภายในสภาพสวยมากรถไม่มีช้ำใช้งานแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับวิ่งใช้งานน้อยมากๆนะครับผม นะการันตีสภาพดีนะครับสภาพตัวรถดีมากนะครับแผงประตูเดิมเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับผมกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ซอกเดิมน็อตเดิมนะครับซอกประตูเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีแกะซ่อมประตูใดๆ แป้นเบรกแป้นคันเร่งสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับ นะเรื่องระบบความปลอดภัยก็ดีเยี่ยมมีเตือนกันชนด้านท้ายให้ด้วยนะครับ เตือนกันชนด้านหน้าด้านท้ายพวงมาลัยนะครับเป็นแบบอ่า multifunction นะครับสภาพพวงมาลัยสวยไม่มีร่องไม่มีร่อน นะครับซ้ายมือก็ปรับเครื่องเสียงได้นะครับรับสายวางสายด้วยได้ด้วยนะครับตัวเครื่องเสียงนะครับสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะแอร์เป็นแบบอนาล็อกหมุนมือใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับตัว ปุ่ม push start นะครับจะอยู่ตรงแป้นเกียร์ตรงนี้นะครับปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะฮะ คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับภายในสภาพดีมาก นะฮะตัวเพดานตัวรถนะสะอาดแบบนี้ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะครับผม ซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับนี่ฮะสวยๆเลยตามจุด mark สีตามสีจากทางโรงงานอยู่ครบๆสติกเกอร์เดิมโรงงานไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสีใดๆแล้วก็นี่คือแผ่นเพจเดิมของโรงงานเขาเลยนะครับผม นะใครที่กำลังมองหานะครับรถที่ใช้งานในเมืองนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผม เนี่ยครับด้านหลังสภาพสวยๆเลยนะครับ นะสภาพดีมากนะครับเบาะสภาพสวยดีนะครับผม นะครับเป็นเบาะหนังคุณภาพสูงด้วยนะครับ มีในส่วนของช่อง ชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้ให้หนึ่งจุดด้วยนะครับ ผมก็เป็นพรมกระดุมแบบนี้นะครับเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้ แผงประตูก็สภาพสวยไม่มีช้ำ นะสภาพดีมากนะครับเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ ประตูไม่ได้มีการแกะทำสงทำสีใดๆนะครับซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ หัวน็อตคมๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะหากใครที่กำลังมองหารถราคาประหยัดผ่อนถูกๆไว้ใช้งานนะครับผ่อนแค่ หกพันสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ทันทีนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับเริ่มแรกของตัวรถเลยนะครับผม นะครับด้านท้ายเดิมๆนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม ไฟเบรกสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม โลโก้ทุกตัวอักษรนะครับมาแบบครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะครับผมนิดนึงนะครับ สำหรับตัวกุญแจเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจมาให้ดูนะครับเป็นเม็ดแบบนี้นะครับผม นะครับเราเปิดฝาท้ายกดปุ่มนี้ค้างไว้ได้เลยนะครับฝาท้ายก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับผม ใช้งานสะดวกมากๆนะครับผม นะค่อนข้างจะทันสมัยแล้วก็ใช้งานง่าย ห้องเก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับผมนะครับไม่แคบนะครับ คานด้านในตรงๆสวยๆนะครับ ไม่มีรอยทำส่งทำสีใดๆมานะครับ นะถัดมาด้านล่างนะครับในส่วนของชุดอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็มีครบนะครับถุงเครื่องมือล้อยางอะไหล่นะครับมีอยู่ครบ นะครับด้านล่างซีลเดิมๆแบบนี้ไม่มีรอยสนงสนิมใดๆ เม็ดอาร์ตเรียงตัวครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับท้ายเดิมนะครับผม ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมานะครับเม็ดอาร์ตตรงรางน้ำเรียงตัวครบๆสวยๆแบบนี้นะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับไม่มีรอยแกะรอยขันของตัวน็อตนะครับ ฝาท้ายไม่เคยแกะทำสีนะครับตาม รูระบายความร้อนยังคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว นะครับตามจุดน็อตรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้นะครับผม ท้ายเดิมๆไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะครับผมนะ นะครับใครที่กำลังตามหานะครับผมรถมือสองราคาประหยัดแบบนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ สภาพดีนะครับสภาพดีไมล์น้อยเนี่ยคันนี้แนะนำเลยนะประหยัดน้ำมัน นะภายในกว้างนะภายในกว้างดีไซน์ก็ทันสมัย นะบอดี้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กสภาพสวยเดิม เป็นแม็กลาย two-tone ปัดเงา นะครับประตูด้านหลังซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีช้ำ ประตูไม่มีช้ำเลย นะเนี่ยครับซอกประตูเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ไม่มีแกะทำทรงทำสีใดๆแห้งๆสวยๆ เม็ดอาร์ตนะฮะของเดิมโรงงานเรียงตัวอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับกุญแจได้เป็นแบบ keyless ด้วยนะครับสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถได้นะครับกุญแจ keyless นะครับ ภายในสภาพสวยเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ แผงประตูเดิมนะครับไม่มีช้ำ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับผม ซอกเดิมน็อตเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับมาร์คสีน้ำสีโรงงานอยู่ครบครบ นะครับเบาะหนังสภาพสวยนะเป็นเบาะหนังสภาพดีเลยนะฮะ คุณภาพสูงนะเป็นเบาะหนังคุณภาพสูงเลย นะครับซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ ปั๊มเดิมโรงงานอยู่ครบครบมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะคันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับผม นะเป็นรถขนาดกลางนะขนาดกลางที่ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดนะครับแล้วก็ความสะดวกนะครับห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะครับผม นะเดินทางในเมืองประหยัดน้ำมันนะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลย มาเดี๋ยวถัดมาผมพาเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับผม เครื่องเดิมนะครับผมนี่ครับห้องเครื่องแห้งๆใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มใดๆออกมานะครับผมนะครับสำหรับภายในเดี๋ยวเราตรวจสอบตรวจเช็คพวกของเหลวอีกทีหนึ่งนะครับผม โช้คเดิมเบ้าเบ้าโช้คเป็นอาร์ตอยู่ครบซีลซิลิโคนเดิม แก้มด้านในซอกน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะทำสี นะไม่มีรอยพ่นจากการทำทรงทำสีใดๆแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็จุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกหรือว่าสติกเกอร์อื่นๆนะครับไม่มีรอยพ่นสีทับหรือว่ารอยแกะเกาใดๆนะครับเป็นสติกเกอร์เดิมเลยนะคันนี้ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะทำสี น็อตต่างๆไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกแกะนะครับผม อาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆสวยๆ จุด mark สีนะครับตรงไฟด้านหน้านะครับน็อตไฟด้านหน้าไม่เคยถูกแกะนะครับจุด mark สีอยู่ครบ คานด้านหน้าก็ตรงๆสวยๆนะฮะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวคานตรงๆแบบนี้เลยนะครับ จุดสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสี นะ body เดิมๆแห้งๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตไฟหน้า mark สีแต้มสีอยู่ครบๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับผม นะใครที่กำลังมองหานะครับรถยนต์ขนาดกลางนะครับที่ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดแล้วก็ความสะดวกนะครับห้องโดยสารกว้างๆนะครับผมเหมาะกับการใช้งานในเมืองคล่องตัวหรือว่าเดินทางไกลก็ได้นะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมราคาคุ้มค่านะครับเมื่อเทียบกับสภาพแล้วก็อายุการใช้งานนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ก็ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับกับเจ้าตัว Nissan Almera นะครับพัน Turbo หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรมาได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับปรึกษาเพิ่มเติมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ทดลองขับได้นะครับที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ